โอเค main feature หลักถัดมานะครับ ในหัวข้อ conversation เนี่ย ก็จะมี main feature ที่ชื่อว่า Chatflow นะครับ ตัว Chatflow เนี่ย จริงๆ แล้วการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับ Auto Response ที่ผมเพิ่งอัปเดตหรือว่ารีวิวให้กับ ผู้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างเลยคือ เวลามันจับ action บางอย่าง หรือว่า trigger บางอย่างบนคนที่ add line มาในแชทของเราเนี่ย เราสามารถดีไซน์เพิ่มนะครับ เพิ่มเติมได้ว่า action ถัดไปหลังจากที่เราได้ keyword เป็นสมมตินะครับ จากได้ keyword มาเนี่ย เราจะให้ส่งข้อความโปรโมชั่นอะไรไปให้เขาไหม หรือว่าจะมีการสอบถามคำถามเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลเหล่านี้ไปใช้งานต่อในภายหลัง ในระบบ HubSpot CRM หรือว่า Broadcast ในภายหลังก็ได้ นะครับผมหลักๆของตัว Chatflow เนี่ย จะค่อนข้างใช้ง่ายกว่าและเข้าใจง่ายกว่านะครับ ผมก็ทำเป็น mark เป็นตัวเลขอย่างนี้ไว้แล้ว นะครับ อย่างแรกเลยเวลา Chatflow เริ่มทำงานเนี่ยก็ต้องเริ่มจากเราต้องวาง scenario ก่อนนะครับ ว่า ลูกค้าเนี่ยต้องมีการ action อะไรมานะครับแล้วให้ Chatflow เนี่ยทำอะไรต่อให้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ add friend receive message ก็เหมือน auto response เนอะจับ keyword นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง keyword กันได้อีกทีหนึ่งถ้าเราลองแล้วก็ตัวสำคัญอย่างเช่น video play complete ถ้าเรามีการส่ง broadcast ผ่าน Little Help Connect ไปมีวิดีโอด้วย แล้วเราอยากจะ ส่งโปรโมชั่น พร้อมกับอัปเดตข้อมูล นะครับ เพื่อไปใช้ออก report ต่อใน HubSpot เนี่ย เราสามารถใช้ trigger ตัวนี้ได้นะครับผม Video Play Complete ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ จะมีอย่างสแกน QR code ด้วยนะครับ มี beacon ด้วยนะ เครื่อง beacon นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเราจะต้องทราบว่าหลังจากที่ action เนี้ยถูกทำงานแล้วนะครับผม เราจะ ให้action อะไรทำงานต่อให้นะครับผม ก็มีส่ง message ถามคำถามนะครับ หรือว่าจะมีเงื่อนไขในการแยกว่าถ้าเขาตอบคำตอบมาแบบนี้จาก action ask question เนี่ย เราจะให้ส่งข้อความอีกแบบหนึ่งแอปอีกแบบหนึ่งไปให้ นะครับ ถ้าเขาตอบอีกแบบหนึ่งก็ให้ส่งเป็นโปรโมชั่นอื่นไปให้ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ที่อัปเดตในฟีเจอร์ Chat Flow นะครับ ก็มี action อยู่3 action ที่อัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Chat Flow เนี่ยถูก trigger นะครับ ถูกจับ action แล้วว่ามันทำงานยังไงนะครับผม สำหรับ action แรกก็คือเป็น action ตัว delay นะครับผม อันนี้ใช้ในเคสที่หลังจากที่ Chat Flow เนี่ยเริ่มทำงานแล้ว เรายังไม่อยากให้ส่งข้อความไปทันที เราอยากให้ delay สัก5วิ10วิประมาณนี้แล้วค่อยส่งข้อความไปประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น action ที่ค่อนข้างนำมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน อันที่สองคือเป็น action if then นะครับผมตัว action ตัวนี้ก็ จะให้เราเนี่ยสามารถวางเงื่อนไขนะครับ หลังจากที่ Chatflow เนี่ยจับ keyword หรือว่า คนสแกน QR เข้ามานะครับ เราสามารถให้มันเช็คก่อนได้นะครับ ว่าคนที่สแกนหรือว่าพิมพ์ keyword คำนี้เข้ามาเนี่ย เขาได้มีการลงทะเบียนกับเราผ่าน Line CRM แล้วหรือยังผ่านฟอร์มที่ใช้บน HubSpot แล้วหรือยัง ถ้ามีก็ได้รับข้อความอีกแบบหนึ่ง ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะได้รับแบบข้อความในการเชิญชวนให้ลงทะเบียนเป็นต้นนะครับผม ส่วน action ที่3เนี่ยก็คือ action ที่เป็น ask question นะครับ action ตัวนี้ก็สิ่งที่อัปเดตก็คือเป็น layout นะครับ เป็นชุดคำตอบนะครับ ที่จะโชว์ชุดคำตอบชุดคำถามครับที่โชว์กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขามีการ กดเลือกแล้วก็อัปเดตลงระบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าตัว ไอตัว action ที่เป็น ask question เนี่ยมันมี layout อะไรบ้าง นะครับ layout ที่มีปกติจะมีเป็น default นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเป็นชุด คำถามขึ้นมา แล้วก็มีคำตอบให้ลูกค้าเลือก นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมี carousel นะครับ carousel ก็จะเป็น เหมือนรูปแบบอัลบั้มนะครับ สามารถเลือกจากซ้ายไปขวาได้ แล้วก็ลูกค้าเขาสามารถกดตอบคำถามเราได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่มาใหม่ตัวนี้จะเป็น Quick Reply นะครับผม ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างนิยมนะครับผมหลังจากที่มันมีการอัปเดตมาใหม่แล้ว นะครับ มันก็จะอยู่บนมันจะเป็นปุ่มคำตอบเนี่ยที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลื่อนแล้วก็กดเลือกได้ กดเลือกตอบได้ ข้อดีของการใช้ Layout อันนี้นะครับ ถ้าเป็นเคสที่ เราเนี่ย ไม่ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเขามีการ ตอบไปแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมาตอบอีก เราเนี่ยควรจะใช้ Layout ที่เป็น Quick Reply นะครับผมในการ ช่วยป้องกันปัญหานั้นนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ตอบแล้วเนี่ยชุดคำตอบเนี่ยก็จะหายไป นะครับ